พูดละสูง
จะถอนแล้วนะคะตรงนั้น
เอาเอาคือว่าเบิ่งคือว่ายุ่มอยู่ห้องย่านดำเตี้ย
มีหัวแล้วเจ้ล่ะ
ไปไปไปเบิ้งที่น่ะ
เอา มามา
มาแม่
ไปเบิ้งแปลงน้ำเพิ่น
เดี๋ยวเราลงไปดูในแปลง
พุ่นพ่อใหญ่เสี่ยมพาไปแล้วพุ่นน่ะ
อันนั้นถอนได้หรือเปล่าคะ
บ่ทันได้โอ้ยเพิ่นถอนเบิ่งซื่อ
บ่ทันได้สอนน่ะจับปลูกวันที่สิบเก้ายี่สิบพร้อมกันนี่ล่ะอันนี้เขารุ่นสองนี่
อ๋อ อ๋อแล้ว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 ถอนซ่อมบ้างเตะ
นั่นนั่นนั่นถ้าดินเพิ่นมีหลายอย่างนี่
เอาของเขาป้องเดียวมาจังไหนสิพอหมู
มาส่งผู้อ่อนมาถูกน้ำ นี่ล่ะมันจะเป็นจังซี่ล่ะนี่
นี่มันเป็นจังซี่แม่นี่แม่
นี่
นี่เหี่ยวตาย
นี่อืม ลองดึงเบิ่งได้เปียง
เอาดึงบ้างเอา
ของไผห้องยานาง
ของยานางของยานาง
เนี่ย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 ดึงตัวนี้
นั่น
โอ้ยนั่น
นี่นี่นี่ตัวนี้
นั่นบอดดกเลยเนี่ยมันขาดเปีย
อันนี้ได้อยู่แต่ว่ามันก็ไม่นี่
นี่
เออ
ยุบ
นั่นนี่มันกระเปื่อยแล้วเท้ามันจะดึงขึ้นเลย
เออนั่นน่ะมันเป็นจังซี่ละนี่
ว่านี่แหละ ตรงเตื้อยนั่นละโลกค่ะ
นั่นนี่เป็นล้านสิ
โอ้ยเข่าเม็ดเลยเข่าฟักเลยตอนนี้
แปลงของนี่เรางามนี่นี่เราปลูกที่หลังนี่เนาะ
เออเออ เออ
เข้าฝักเลยตอนนี้
เอา
เดี๋ยว
หลอกแล้วเจ้
เอา
เอาแม่
ลอกที่เสื้อลอกให้เพิ่นเบิ่งนี่มันเป็นจังซี่ล่ะนี่
มันมากบ่ดกน่ะเนาะ
อืม
บ่บ่ซ้ำดกปานใดค่ะ
นี่นะนี่นะนี่นะเป็นที่
นี่ เห็นไหมมันเน่าตรงนี้แล้ว
โอ้มันบ่มันบ่ดก
อืมเสียละ
คนเน่า
มันกัดมีอย่างมากัดอยู่ในนี่ได้นี่
อืม
โอ้
ปวกแล้ว
นั่นอย่างค่ะนี่เบิ่งดู
เสียนดินบ่
โอ้ปวก
เด้น่ะตูมันปวกติ
ปวก
โอ้
ปวก
ปวกปวกเตี่ยโอ้เออปวกจอเนาะ
อาการปวก ปวก ปวกเจาะ
อืม
ปวกจอมันตาย
ปวกเจาะ
เออปวกด้านขึ้น
ปวก อยู่ในหากนี่มีปวกเต็มเลยค่ะนี่นี่เห็นไหม
เออ
เนี่ย เห็นไหมปวก
ปวกปวกบ่ได้
ปวก
พูดน่ะมันพอมันจอไปเรื่อยๆต้น
ปวกมันเลีย
เออ
นี่
มันเข้าจอแล้ว
มันคงจะหวานได้นี่เนาะคือดูนี่
เออมันเข้าจอในเลยอะ
ที่ตาย
เต็มเลยค่ะนั่นเห็นไหม
ต้นนั่นที่ตายเองเลย ยายเอาสองหมากของยาย
นี่อาการมันก็จะเหี่ยวลงแบบนี้เลย เป็นได้อ่ะถอนให้แล้วอีกสักต้นนี่ ว่าได้ดอกนี่
คุณยาย
ถอนเอารถถอนออกรถค่ะ แต่ว่าปวกไม่น่านั่นเลยเนาะเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปให้เขาดูเนาะ มีบ่คะ ขาดดันไปเลยบ่ อันนี้ปวกเจาะค่ะ นี่คือกันเลยนี่อาการโอ้นี่
ที่ปวกจอคือกันเลย
แสดงว่าหมองนี่เราต้องมาขาบมากำจัดปวกออกเนี่ยมันเข่าไปเจาะ เจาะเข้าไปในต้นหากนี่เลย
หักค้นเน่าไปเลย
แม่น เอาถือนี่ไปน้ำแน่หนูสิเอาไปให้เพิ่นเบิ่งปวกแล้วก็เบิ่งปุ่มปม
นั่นเลยมันจะว่าได้
มันสิมีมีหลายสาเหตุค่ะเราต้องเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดแสดงว่าแปลงนี้ปวกหลายได้นี่หมู่ยุบยุบนี่อาการเดียวกันซ่อมเบิ่งอันนี้ก็ได้นี่ หนูว่าบ่ต่างกันเด้อนี่นั่นเห็นบ่ฟับโลดนี่
แบบเดียวกันนี่ค่ะ
ขาดขาดนี่เลยปวกจะเยอะ
ลายอยู่เนี่ยทั้งที่
หลายหลาย บางทีมันก็ไม่ใช่โรคบางทีมันก็เป็นแมลงอย่างนี้แหละแต่ว่าคันสิเฮ็ดจั่งใดมัน เดี๋ยวเราเดินไปดู
หมากที่ผมมีคันเร่งปุ๋ยราม
เอาผู้ใหญ่อันนี้ปวกเด้อ
ปวกบ่ครับเนี่ย
เนี่ยเต็มเลยนี่ เจาะบ่ได้หมากเลย
อ๋อ
บ่แก่ปานใดนี่ปวกเข้าไปเจาะในนี้เต็มเลย
อ๋อ แสดงว่าปวก
ที่ยุบยุบของเราเนี่ยบางอันที่ว่ามันเป็นต้นเป็นต้นห่างๆกันนะเป็นน้ำปวก
ปวกกันบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
อืมปวกกันครับ
ปวก
ปวกปวกปวกซุ้มเสื้อลาต้องต้นน้อยกว่านี้คิดว่า
เชื้อรามันก็มันก็สิเป็นอาการอีกแบบนึง
ช่วงประมาณจากเดือนนึงนี่เสื้อแต่อันนี้ปวดแล้วนี่ปวก
แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้หนูจะให้เพื่อนดูเรื่องปมอันนี้ปม เนี่ย
เห็นบ่มันหลายอย่างอ๋อผมมันอ๋ออ๋อที่ปรับที่
อันนี้อันนี้ปมที่ที่ธาตุอาหารค่ะที่ที่มันสร้างธาตุอาหารขนาดมันต้นแก่แล้วมันก็ยังมีปมอยู่ด้วยนี่
ครับผมครับผม
เนี่ย แสดงว่ามันสมบูรณ์มันมันมันตึงไนโตรเจนได้มันเก่งอยู่นี่ ไอ หาธาตุอาหารมันหาอาหารได้
อันนี้ปวกแก่มาแล้วนะ
อันนี้ปวกหลายหลายหลายอันอยู่ค่ะที่เป็นปวก นี่เออส่วนอันนี้สิคล้ายๆกับบันโคกที่ยกแปลงลักษณะจังซี่ค่ะ นี่ แต่ว่าหนูสังเกตดูแต่ว่า บ่แน่ใจว่าบ้านเฮาเตรียมดินบ่ค่อยดีหรือเปล่านะคะเพราะว่า เพิ่นไถจักครั้งแบบ
ไทยสองเทื่อ
สองครั้งกันบ่อืม
อืมเทื่อที่สามก็ยกร่อง
เที่ยสามยกล่องอืม เพิ่นสิบ่ปั้นนั่นบ่คะ
ปั้นครับ
ปั้นยืนบ่อ๋อ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นก็
เนี่ยผู้มาปั้นให้อ่ะ
อ๋อถ้าปั้น
อ่าก็ ก็ที่ดินนี่เป็นขณะนี้นี่คือเอาดินจากนี่มาถมงวดมันคือเอามาถมเงาสิครับ
น้ำเอ่อถมอ๋ออ๋อถมเหงา
มาแต่งเงารอบเป็น
อ๋อแสดงว่าเราเตรียมดินดีอยู่เนาะ
รอบกำลังเป็นเต็ม แม่นครับแม่น
เตรียมดินดี
แต่ดินมันเป็นดินทรายแบบนี้มันลงหัวดีอยู่ดอก
ลงหัวดี
อืม
ครับมันหลวม
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะ
ท้ายมันดินหลวม เนี่ยคือแปลงนี้เพิ่นบ่ได้บ่ได้เอาเอาดินใส่
แต่หญ้าแต่หญ้าบ่ค่อยหลายหญ้าบ่ค่อยหลายดีอยู่
แต่งหยาเลย
บัวเพิ่นเฮ็ดได้เนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาหญ้าได้
เฮ็ด อันนี้มันสิได้ก็สิได้ผลดีอยู่ของเรานี่นี่แปลงนี้ แต่แปลงนั้นสิมีปลวกแปลงแปลงนี้ปลวกหลายแปลงเนี้ยปลวกหลาย
แปลงนี้มีปลวกเปลี่ยน
บอกอะไร
แต่แปลงนี้มีบ่บุนี่บ่ทันได้สังเกตเบิ่งอันยุบยุบ
เนี่ยครับปลวกนี่ต้องถามยายนะ ยายเราเราเราเป็นอันศูนย์เอาขจัดปลวก
จังได เฮ็ดอันออกมาใส่มันขาปวกมาใส่มันสิ
ยาฆ่าปลวกเอา อันยายยายบอกยังก่อนอันที่วันผมออกมาใส่แม่นใส่ได้เลยยาย
ไฟเลส
ครับดีดีนั่นดี
อืม
นั่นดี
อืม
แล้วบ่ได้สีเตี้ย
บ่ได้สิจักเทื่อ
แต่แปลงนี้บ่ค่อยเห็นปานใดเด้อค่ะปลวกเห็นหน่อย
ผมออกมาใส่อยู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 ่ครับอยู่อยู่
แปลงโน้นน่ะจะหลาย
แปลงขนาดพื้นดิน
คล้ายๆกันแม่นค่ะ
เพิ่นน่ะทั้งคนน่ะมันยกเอาไปโลเบิ่งดูมองมันยกพุ่นน่ะยกขึ้นมาเบิ่งดู
โอ้ ที่เราถอน
ว่าย่างไปย่างแปลงนั้นทุกบ่เนี่ย
ให้ผู้ใหญ่พาไป เออเนี่ย
อันนั้นมันเป็นดินน้อยนะ
นี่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  อันนี้จึงเป็น จึงเป็นที่ว่ามันเน่าค่ะเนี่ยคนเน่าขาด
คนเนา
สีดำเนี่ยนี่ค่ะ มันสิไปไปส่งนี่ เห็นบ่ เชื้อ
นี่เป็น
คนนอกขาด มันสิยุบลงไปนั่นนี่ค่ะเนี่ยยุบไป สิเก็บหมากแล้วก็ยังยุบไปอยู่ นี่ มันสิไปแนวนี้ค่ะเปื่อยไปเลย
เลย
เนี่ย เปื่อยไปเลยเนี่ยเห็นบ่มันกิน
อืม
สิบ่เหลืออันนี้เลย เปื่อยไปเก็บหมากไว้
มันฉีดเทิงแนวเล่งเล่งหมากเทิงหันนี่ตัวนี้มันฉีด
แต่มันก็มีอันนี้อยู่ มีไม่หลายหรอก <laughs> ป้าตัวนี้คือได้หลายแท้
ใส่
เอาเอาเอาถ่ายลงเจ้าของสวนน่ะ
ใส่พ่อกู้ตัวนั้นไหม ตัวนี้ก็มีหลายอย่าง
โอ้สงคือนี่
เพื่ออีกบ้าง
อัน อันนี้คืออันอัน
ป้าอันนี้ สุดยอด
ตากมันมันตากออกมาครับมันตากออกมาแบบ
เอออันนี้ต้นหาง
แบบเขาระว่างนะครับ
เชี่ยขี้ดินออกกัน
ตัดปลูกห้าง
เอาดูดูอันนี้เกินเกินมาตรฐานที่อ่าพันจะได้พุ่นได้นี่เพราะว่ามันศักยภาพมันได้คักเลยนี่
ต้นนั่น โอ้ยมันติดออกนอกแล้วต้นนี่ไหมโอ้โหแม่น
บ่ลามา
บอบอบอออกบอออก
ตาลาย เน็มน้อยอ่อน
เอาเบิ้งด้วยตาสิมันเกินมันสิบ่เป็นแปดสิบเออบ่แปดสิบฟักพุ่นติ
อืม พูดอะ
ครับ
พูดอะ
ปกติเขาสิเบิ้งองค์ประกอบผลผลิตเขาสิเบิ้งว่า
คันแม่นจับมาใส่เบิดนี่
ในในหลุมหนึ่งเนี่ย
เออ
ยังสิคัก
หลุมหนึ่งสิมีจักฟักจังซี่นะคะ
คันแม่นทายจังซี่ยังสิคัก
เออ
อันนี้หลุมนี่มัน
มีสองต้น
โอ้หลุมนี่มันเกินมันสิเป็นร้อยฟักพุ่นตินี่ ถึงไหม โอ้เจ้าของแปลงใช่ไหมคะเนี่ย
เราเรา
จ้า
ชื่ออะไรคะ
พวนดินใส่กลางมันมันได้อยู่
อรยา
อรยาอยู่บ้านอะไรคะ
หนองยาขาว
หนองยาขาวตำบลดอนจานสีชมพูนะคะ
นานานา
นาจาร
นาจาน <laughs> ตำบลนาจานอำเภอสีชมพูนะคะ
อันนี้พันหน่อยเลยเนี่ย
สิได้ขายมักทั่วแล้วดีใจบ่นี่
ดีใจจ้า ดีใจเพิ่นมาชมสวนพร้อม
<laughs> เออ ฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะเดี๋ยวจะโพสต์ขายให้
จ้า
ปุ่นเด้อ <laughs> ว่างามอีหลีน้องมักทั่วแล้ว อ่อนซ้อน
อันนี้รุ่นแรกเพราะว่าอันอันรุ่นสองนกมันกินเนี่ยมันไก่พูเนาะ
เอาแต่ว่าฟังทั้งพุ่นที่ว่าเกิดห่างๆกันวะคะอ๋อนกกิน
ทั้งนกทั้งหนู อันนั้นอันนั้นของเพิ่นต่างหาก
อันนั้นของแม่เลี้ยงอันแม่
อ๋อ
อันนี้ของ
บุญเลี้ยงไทยทองหลาง
อารยะอันนั้นของพ่อเสี่ยมที่ว่าเม็ดน้อยนะ
อืม ขอนแก่นหกฝักใหญ่มากนะคะเนี่ย
เอาเอาไปกิน
โอ้สวยอยู่สวยอยู่ โอ้เก่งอยู่เด้นี่บ้านเฮาปลูกได้แน่นี่ แต่ว่ามันจะระวังมันจะโป๊ะนะนี่เห็นไหมนี่คืออาการโป๊ะ
เออ เออ
โป๊ะนี่คือมันจะไม่เต็ม เดี๋ยวต้องจับนี่
เออ นั่นเป็นลาอันนี้แหละ
โอ้นี่
ไม่เป็นสาเหตุแบบนี้ละ
อืมเปื่อยเลยต้นนี้ข้างในมีเชื้อเข้านะนี่
มันเป็นจังไดเนี่ย อืม
หรือยังไงเนาะหรือว่ามันชื้น เมล็ดเน่าเลยบ่เต็มบ่บ่บ่
เออ
บ่เจริญเติบโตเลยเด้นี่บ่พัฒนาเลยมันสิไปซ้ำนี่เดี๋ยวดูฝัก
อืม อืม
ใส่แต่พ่อกู้แล้วเนาะ
อื่นสิ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่เป็นแกนๆอยู่
ฝักอื่นเป็นบ่
อีกจ้ะ
แกนแกนนี่แสดงว่าเออนี่แกนอยู่นี่
อืม
อันนี้เต็มอยู่
อืม
บางอันอาจจะไม่เต็มนี่ที่ว่าที่ว่ามัน
ถ้ามันบางใดเป็นดินนนๆอันเหนียวๆเนี่ยจังซั่นสิแน่นดี
ดีอยู่อืมอืม อันนี้ได้ใส่ยิบซ้ำบ่
ใส่จ้ะ
ขนาดใส่ยิบซ้ำได้นี่เนาะแสดงว่าดินเฮามันธาตุอาหารเฮาบ่ทันได้หลายปานใด
จ้ะ
เดี๋ยวเฮาบำรุงเอา
ยิบซ้ำเฮาก็ได้ใส่ปีนี้แหละปีกายบ่ได้ใส่
อืมอืม เออปีกายโปะบ่
บ่บ่หลาย โปะแต่แถวพุ่นละพุ่นน่ะแถวดินทรายที่พุ้นๆน่ะ
เออ อ๋อดินทรายมันสิมักโปะอืม
จ้ะ ดินอันโน้นๆนี่เสียโอ๊ยแน่นดีอยู่นี่ดินโน้นๆดินเนี่ยนะ
เออดินโน่นแน่นดีไป
ปุ่นตัวดินหน่อย
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งมักถั่วดินหน่อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวเบิดก่อนเด้อ